สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆเบจิต้าทั้งหลายนะครับปกติจะต้องทักว่าแฟนๆดราก้อนบอลใช่ไหมแต่วันนี้นะครับผมจะเอาแฟนๆเบจิต้าทุกคนนะครับมารับชมสำหรับสิบคนที่เคยกระทืบเบจิต้ามาแล้วนะครับเอาง่ายๆนะสิบคนนะครับที่เบจิต้าเขาไม่เคยสามารถชนะได้เลยนะครับบางทีก็เกิดผลเสมอหรือบางทีนะครับก็แพ้แบบย่อยยับเลยงั้นเรามารับชมกันดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลานะเราไปรับชมกันเลยว่าสิบบุคคลที่เจ้าชายชาวไซย่าผู้หล่อเหลาและเทพอย่างเบจิต้าแหมอวยเหลือเกินนะครับที่เขาไม่เคยชนะได้เลยจะมีใครกันบ้างมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่าลืมกด subscribe ล่ะและเราไปรับชมกันเลยงั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่าสำหรับหมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบแปดก็คือมนุษย์ดัดแปลงนะคะที่พวกเราเนี่ยก็คุ้นเคยคุ้นชินแล้วก็รู้ดีแหละครับว่าตอนเปิดตัวแรกๆมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่โหดสัตว์รัสเซียแล้วก็เทพมากๆเลยด้วยความที่ว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงนะครับจึงทำให้พวกนี้นะครับมีสีหน้าเย็นชาไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักปวดนะครับอีกทั้งพวกนี้นะครับสามารถสู้ได้ตลอดเลยไม่มีพลังลดลงและก็ไม่เหนื่อยด้วยก็ถือว่าเป็นบุญของคูริลินเลยนะที่มีเมียที่อึดและก็ทนแบบนี้และบวกได้ว่าตอนนั้นเบจิต้ากำลังห้าวเป้งเลยแหละครับเมื่อพี่แกนะครับสามารถเป็น super ไซย่าได้แถมเป็น super ไซย่าที่มีพลังเหนือกว่าโกคูตอนที่เป็น super ไซย่าในตอนนั้นเสียด้วยนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยมั่นใจซะเหลือเกินว่าเขาเนี่ยสามารถตบหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดได้อย่างง่ายดายเลยและไปด้วยความภาคภูมิใจเลยในการไปต่อสู้ซึ่งเป้าหมายของเขาก็คือหมายเลขสิบเจ็ดมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้องสู้กับหมายเลขสิบแปดนะครับที่เป็นพี่สาวของหมายเลขสิบเจ็ดก่อนซึ่งเขาก็มองข้ามหมายเลขสิบแปดไปแล้วแหละแน่นอนแหละว่าด้วยความที่เป็นเจ้าชายชาวไซย่าผู้ยิงพยองและก็ยะโสนะฮะพี่แกก็ไปต่อสู้เลยกับหมายเลขสิบแปดนะครับแต่เป็นอันว่านะครับแค่หมายเลขสิบแปดที่เป็นผู้หญิงและมีพลังน้อยกว่าหมายเลขสิบเจ็ดเบจิต้านะครับไม่สามารถสู้ได้เลยแม้แต่น้อยนิดเขาโดนเตะนะครับเป็นลูกเลยนะตอนนั้นนะครับจนแขนของเบจิต้าหักไปและหลังจากนั้นเบจิต้านะครับก็หนีไปอย่างฟูมฟายเลยแหละครับเพราะเขารู้สึกว่าความภาคภูมิใจของเขาพลังที่เขามีนะครับยังไม่สามารถจัดการได้แม้แต่เพียงผู้หญิงเลยซึ่งตอนนั้นนะครับผมต้องพูดตามตรงเลยว่าแฟนๆดราก้อนบอลส่วนใหญ่สะใจครับที่เบจิต้าโดนแบบนั้นนะครับเพราะสมัยนั้นพี่แกเนี่ยเป็นอะไรที่มันห้าวเป้งมากเลยจึงทำให้นะครับการต่อสู้กันระหว่างหมายเลขสิบแปดกับเบจิต้านะครับหมายเลขสิบแปดไม่เคยแพ้กับเบจิต้าเลยแต่เบจิต้าเนี่ยแพ้ไปแล้วนะและแน่นอนแหละว่าอนาคตนะครับทั้งสองคงก็คงจะไม่โคจรกลับมาเจอกันอีกแล้วนะในการต่อสู้มาต่อที่คนที่สองฟรีเซอร์คู่แค้นตลอดกาลอีกคนหนึ่งของเบจิต้าที่เบจิต้านะครับเกลียดซะเหลือเกินนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เนื่องด้วยว่าวีรกรรมวีรเวรนะครับที่ฟรีเซอร์ทำไว้กับชาวไซย่ามันแสนสาหัสแล้วก็หนักหนาซะเหลือเกินอีกทั้งนะครับในช่วงที่ว่าชาวไซย่าได้ตายไปหมดแล้วเหลือแค่เบจิต้าในตอนนั้นใช่ไหมครับพี่ฟรีเซอร์แกก็กดขี่แล้วก็ข่มเหงเบจิต้ามากๆเลยคือตอนนั้นเบจิต้านะครับนอกจากหนอนที่เขากลัวมากๆแล้วนะครับก็มีฟรีเซอร์นี่แหละที่เขาเนี่ยโคตรกลัวเลยแต่แน่นอนแหละว่าในปัจจุบันนี้นะครับหลังจากที่ฟรีเซอร์ได้ตายไปแล้ว เขานะครับก็ฝึกฝนอย่างหนักจนพัฒนาตัวเองนะฮะไปได้ไกลกว่าฟรีเซอร์จนวันเวลาผ่านไปหมุนเวียนและเวียนวนกลับมานะครับฟรีเซอร์กลับมาอีกครั้งกับการที่เขาเป็นแย้ทองคำหำทองแดงโกลเด้นฟรีเซอร์เพื่อมาแก้แค้นโกคูโดยเฉพาะเลยแต่ว่าเบจิต้าก็มีส่วนมาแจมด้วยนะครับซึ่งเบจิต้านะครับเขาก็เป็นร่างบลูในการปะทะกับโกลเด้นฟรีเซอร์ซึ่งแน่นอนแหละว่าเบจิต้านะฮะอีกนิดเดียวเท่านั้นเขาจะสามารถชนะฟรีเซอร์ได้แล้วแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ฟรีเซอร์มันดันชนะเบจิต้าไปได้ก็คือมันดันระเบิดโลกทิ้งนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบไอ้นี่นี่มันชั่วร้ายเสเหลือเกินซึ่งในท้ายที่สุดแล้ววิสนะครับก็ย้อนเวลากลับมาและโกคูก็เป็นคนจัดการฟรีเซอร์แทนนะครับจึงทำให้ถ้าเอาตามสถิติแล้วเบจิต้านะครับเขายังไม่เคยสามารถชนะฟรีเซอร์ได้เลยจึงทำให้สถิติการพบกันระหว่างสองคนนี้เบจิต้านะครับเขาก็ยังเก็บไปศูนย์แต้มเก็บไข่ไปนะครับในการปะทะกับฟรีเซอร์เพราะเบจิต้าเขายังไม่เคยสามารถชนะฟรีเซอร์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวโคตรน่าสงสารเลยว่ะเรามาต่อที่คนที่สามกันต่อเลยจอมมารบูอ้วนสำหรับจอมมารบูอ้วนตัวละครสุดขี้โกงที่สุดแล้วนะครับในเรื่องดราก้อนบอลนะครับพลังของพี่แกเนี่ยมันจะโกงไปไหนไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงนะครับหรือพี่แกโดนโจมตีเข้ามาพี่แกนะครับก็สามารถรวมร่างนะครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แถมยังมี skill การ heal อีกโอ้โหนี่แม่งครบเครื่องต้มยำจริงๆซึ่งเบจิต้าที่เป็นร่างมาจินนะครับเขาต้องการจะไปหยุดจอมมารบูซึ่งตอนนั้นนะครับเขาทำทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไม่สามารถจัดการจอมมารบูได้เลยเขาถึงขนาดใช้ท่าไม้ตายใหม่ของเขาใส่จอมมารบูก็ยังไม่อาจนะครับที่จะสามารถทำลายได้นะครับจึงทำให้เขาตัดสินใจในการใช้ท่า Final Explosion นะครับเป็นท่าระเบิดตัวเองนะครับให้ตายไปพร้อมกับจอมมารบูแต่สิ่งที่เขาทำนะครับมันกลับไร้ค่าเลยเขากลับต้องตายไปแต่ว่าจอมมารบูอ้วนกลับไม่เป็นอะไรนะครับสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้อย่างสบายบลือเลยมาต่อที่คนที่สี่จิเรนหนุ่มมาดขรึมหน้าคล้ายเอเลี่ยนนะครับที่มีพลังสุดโหดกระโดดยิงมากๆเลยในเรื่องดราก้อนบอลจิเรนนะครับเขาคือตัวแทนของจักรวาลที่สิบเอ็ดที่ถูกส่งมานะครับในการต่อสู้ให้กับจักรวาลนี้เพื่ออยู่รอดแน่นอนแหละครับว่าจิเรนนะครับเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วในจักรวาลที่สิบเอ็ดและตอนแรกนะครับเขาถูกวางตัวไว้นะครับให้เป็นเทพทำลายล้างคนต่อไปแต่ว่าเขาได้ปฏิเสธไปและจิเรนเขามีตะกะป่วยๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขานะครับจะไม่สนใจเพื่อนเลยนะครับเขาเนี่ยคิดว่าเขาเพียงแค่คนเดียวก็สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วจึงทำให้เขาไม่สนใจเพื่อนเลยแม้แต่น้อยนิดนะครับแต่แน่นอนแหละว่าถึงแม้เขาจะมาคนเดียวโดดเดี่ยวผู้น่ารักนะครับแต่เขานะครับก็สามารถจัดการเบจิต้าได้อย่างง่ายดายเลยเบจิต้านะครับในศึกประชันพลังเนี่ยเขาไม่สามารถต่อกรกับจิเรนได้เลยนะครับแน่นอนแหละว่าสเกลพลังของจิเรนณตอนนั้นมันเป็นอะไรที่โหดแล้วก็สูงมากๆเลยเกินกว่าที่เบจิต้านะครับจะปะทะได้แต่แน่นอนแหละว่าหากมีการต่อสู้กันในครั้งหน้านะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะถ้าเบจิต้าฝึกมาดีๆแล้วเขานะครับก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับที่จะสามารถชนะจิเรนได้เหมือนกันนะครับพอดูแล้วเนี่ยเบจิต้าก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลอีกนะครับยิ่งในมังงะเนี่ยในภาคของโมโรนะครับเราจะเห็นว่าเบจิต้าตอนนี้เขาก็ฝึกฝนอย่างหนักเลยแน่นอนแหละว่าน่าจะมีท่าดีๆหรือพลังใหม่ๆนะครับให้พวกเราได้รับชมกันอย่างแน่นอนมาต่อที่คนที่ห้าเข้ามาครึ่งทางแล้วนะเจ้าโมโร ตัวร้ายใหม่แกะกล่องที่มีไอเดียตั้งต้นมาจากราชาพิโกโลโดยมีการเปิดเผยมาแหละครับว่าตัวละครโมโรนะครับเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพราะอยากจะให้ feel ของดราก้อนบอลนะครับคล้ายๆนะครับกับภาคราชาปีศาจพิโกโลนะครับที่ทุกคนหมดหวังแล้วก็สิ้นหวังมากๆเลยในการต่อสู้ ซึ่งโมโรนะครับปรากฏตัวขึ้นในมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับในภาคของสายตรวจอวกาศล่าสุดเลยนะใครที่ติดตามแค่อนิเมะหรือว่า movie นะครับก็คงจะไม่รู้จักตัวละครตัวนี้ แต่ในจักรวาลหลักที่เป็นมังงะแล้วนะครับตอนนี้โมโรนะครับโหดสัตว์รัสเซียแล้วก็ไซบีเรียมากๆเพราะพี่แกสามารถดูดกลืนพลังนะครับของดวงดาวได้นะครับและดูดกลืนพลังของศัตรูได้ด้วย จึงทำให้เบจิต้านะครับถึงแม้เขาจะเป็นร่างบลูหรืออะไรก่อนแล้วแต่เนี่ยเขาไม่สามารถใช้ร่างนั้นในการสู้กับโมโรได้เพราะเขาถูกดูดพลังนะครับเขาสามารถใช้ได้แค่ร่างเบรดหรือว่าร่างแรกเท่านั้นนะครับจึงทำให้นะครับโมโรเป็นตัวร้ายหนึ่งตัวนะครับที่น่ากลัวและทั้งสองคนนะครับได้ปะทะกันไปแล้วนะครับรอบหนึ่งและเบจิต้านะครับเขาไม่สามารถชนะได้เลย ในอนาคตนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นแหละครับว่าเบจิต้าจะสามารถชนะได้หรือไม่ หรือจะโดนโกคูนะครับโดนเก็บสแปมไปอีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับในการที่จะเก็บโมโรไปนะครับก็ต้องไปรอลุ้นละกันนะในตอนต่อๆไปมาต่อที่คนที่ หก เซลร่าง perfect อีกหนึ่งผลงานสุดเทพของเบจิต้าที่ประทานพรให้กับพี่เซลเขาเลยล่ะครับ เซลก่อนหน้านี้นะครับเขาไม่มีหนทางเลยที่จะสามารถเป็นเซล perfect ได้ แต่เพราะความอวดดีอวดเก่งนะครับและความห้าวเป้งของพี่แกนะครับจึงทำให้เซลนะครับสามารถกลายร่างเป็นเซล perfect ได้และเมื่อเซลเขาสามารถกลายร่างเป็นเซล perfect ได้นะครับหลังจากนั้นเบจิต้านะครับก็เกิดความชิหายในทันที เพราะเขานะครับไม่สามารถต่อกรกับเซลได้เลย คือจริงๆแล้วเนี่ยเบจิต้านะครับก็เคยยิงพลัง Final Flash ใส่เซลนะ ซึ่งถ้าเซลไม่หลบเนี่ยมันก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับที่ว่าเซลนะครับจะตายแต่อย่าลืมนะครับว่าเซลนะครับเขาระเบิดตัวเองไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับตอนที่ว่าโกคูยอมตายอ่ะเขายังสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้เลย เพราะว่าเซลเขาเนี่ยยังเหลืออยู่ ซึ่งมันอาจจะหมายความว่านะครับถึงแม้ว่าเซลจะถูกเบจิต้ายิงไป แต่เขานะครับก็อาจจะมีชีวิตเหลือรอดได้นะครับจึงทำให้การปะทะกันระหว่างเบจิต้ากับเซลร่าง perfect นะครับเบจิต้าเขาไม่เคยสามารถชนะได้เลย และในอนาคตนะครับทั้งสองคนคงอดเจอแล้วล่ะครับเมื่อเซลนะตอนนี้นะครับพี่แกได้ตายไปนะครับเป็นรากมะม่วงและไม่มีการเอ่ยถึงเลยในเรื่องดราก้อนบอลมาต่อที่คนที่ เจ็ด ซุนโกคูคู่รักคู่แค้นตลอดกาลนะครับสำหรับ สอง คนนี้ ซึ่งแน่นอนแหละว่าทั้งสองคนมีการปะทะแบบเต็มๆมาแล้ว สอง ครั้ง แต่ทั้งสองคนนะครับยังไม่เคยเกิดผลแพ้ชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึงแม้ว่าทั้งสองคนในปัจจุบันนี้นะครับจะกลายเป็นคู่หูในการร่วมต่อสู้กันแล้ว แต่ในอนาคตมันก็มีโอกาสสูงมากเลยที่ทั้งสองคนนะครับจะต้องมีการต่อสู้กันเพื่อวัดผลแพ้ชนะ ถึงแม้ว่าเบจิต้านะครับเขาจะดูด้อยกว่าโกคูก็ตามทีเถอะในเรื่องบทบาท แต่ถ้าต่อสู้กับโกคูแล้วเขาเต็มที่เสมอเลย และการต่อสู้กันของทั้งสองคนก่อนหน้านี้นะครับก็แน่นอนแหละครับว่าเบจิต้านะครับเขาก็มักจะเป็นฝ่ายนะครับที่ได้เปรียบเสมอ แต่เขาก็ยังไม่เคยชนะโกคูได้เลย จึงทำให้นะครับถ้าพูดถึงคู่ในฝันของแฟนๆดราก้อนบอลที่อยากจะเห็นมีการต่อสู้กันมีการไฟกันแล้ว ก็คงจะหนีไม่พ้นกับการปะทะกันระหว่างโกคูกับเบจิต้า มาต่อที่คนที่ แปด สุดยอดตุ๊ดรีคูม ตัวเรียกเสียงฮาประจำเรื่องดราก้อนบอลเลยนะครับ แต่ด้วยความมาฮาแบบนี้นะครับ พลังพี่แกในตอนแรกๆเนี่ยเป็นอะไรที่มันโหดมากๆเลย โดยตอนนั้นเบจิต้านะครับเขาก็มีความมั่นใจอีกแล้วนะครับแหมช่วงต้นๆดราก้อนบอลนี่พี่แกนี่มีความมั่นใจสูงจริงๆเลยนะ พี่แกนะครับก็ขอไป fight กับรีคูม จึงทำให้นะครับพี่แกก็พ่ายแพ้ไปอย่างย่อยยับเลย จนในท้ายที่สุดแล้วนะครับโกคูก็มาต่อสู้ให้และเป็นผู้ชนะไปนะครับโอเคแหละเบจิต้านะครับเป็นคนที่ฆ่ารีคูมใช่ไหมแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าตอนสู้กันจริง ๆ แล้วเนี่ยเบจิต้าเขาไม่ได้สู้นะเว้ยเพราะว่ารีคูมมันตายนะครับเพราะว่าหมดสภาพแล้วจากการที่ว่าต่อสู้กับโกคูเบจิต้านะครับเขาแค่มาปิดฉากรีคูมเท่านั้นนะครับในตอนนั้น จึงทำให้ถ้าหากนับผลจริง ๆ แล้วนะครับเบจิต้านะครับเขาไม่เคยชนะรีคูมมาก่อนเลย และเขานะครับพ่ายแพ้เสียด้วย มาต่อที่คนที่ เก้า กันต่อเลยดีกว่านะครับบิลเทพแห่งการทำลายล้าง ตัวละครสุดโหดประจำดราก้อนบอลซูเปอร์เลยนะครับสำหรับบิลนะครับแน่นอนแหละครับว่าเบจิต้านะครับเขาเคยปะทะกับบิลแล้วนะครับหลังจากที่บิลนะครับดันไปตบบลูมาเมียสุด love ของเขานะครับจึงทำให้เบจิต้าโกรธแค้นมากๆ และทำการเข้าสู้นะครับกับบิลซึ่งตอนนั้นเบจิต้ายังเป็นแค่ร่าง สอง เท่านั้นนะครับแต่พลังของเขาเนี่ยเหนือกว่าซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ สาม ไปแล้ว และด้วยความโกรธของเขานะครับจึงทำให้พลังของเขาถูก boost up ขึ้นไปนะครับเกินกว่าค่าความเป็นจริง แต่แน่นอนแหละครับว่าถึงแม้ว่าพลังจะเยอะแค่ไหนก็ตามทีมันก็ไม่สามารถชนะบิลได้ จึงทำให้เขาแพ้บิลไปนะครับหรือในมังงะก็จะมีฉากหนึ่งนะครับที่เบจิต้านะครับอยากจะลองท้า fight กับบิลเหมือนกัน แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาเพียงได้แค่โจมตีบิลแค่ครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับเขาก็ต้องหมอบลงไปกองในทันที จากการที่ถูกบิลนะครับสวนกลับมา และมาที่คนที่ สิบ คนสุดท้าย จอมมารบูเด็ก จอมมารบูเด็กนะครับเรียกได้ว่าตอนนั้นพี่แกเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับเก่งถึงขนาดที่เบจิต้ายอมรับโกคูเลยแหละครับว่าเฮ้ยเจ้าโกคูมันสู้กับเจ้านี่ไหวได้ยังไง จึงทำให้เบจิต้านะครับก็ยอมรับเลยว่าโกคูเนี่ยคือ number one เลยแหละครับเพราะเขาเนี่ยสามารถปะทะกับบูเด็กได้แบบสูสีในตอนนั้นเลย จึงทำให้การต่อสู้กันระหว่างเบจิต้ากับบูเด็กนะครับเขาไม่สามารถต่อกรกับบูเด็กได้เลย ก็โดนบูเด็กนะครับกระทืบกระทืบเนี่ยเรียกได้ว่าเละตุ้มเป๊ะเลยนะในตอนนั้น จึงทำให้การปะทะกันระหว่าง สอง คนนี้นะครับเบจิต้าเขาไม่เคยชนะได้เลยและแน่นอนแหละว่า ในตอนนี้ก็คงไม่มีสิทธิ์แล้วล่ะครับเมื่อบูเด็กนะครับได้ตายไปและเกิดใหม่เป็นอูบุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ คนนะครับที่เบจิต้าเขาไม่เคยสามารถชนะได้เลย จริง ๆ แล้วมันก็มีมากกว่านี้นะครับกับบุคคลที่เบจิต้าเขาไม่เคยสามารถชนะได้ แต่ว่าวันนี้เรา สิบ คนไงเพราะไม่อย่างนั้นนะครับเราก็คงต้องยกมาทั้งเรื่องเลยนะครับก็สงสารคนทำเถอะมันเยอะมากๆเลยนะในการทำนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะอยากให้ผมทำตัวละครตัวไหนหรือเปล่านะครับที่แบบว่าเขาไม่เคยชนะใครบ้างนะครับก่อนหน้านี้เคยทำโกคูแล้ว นี่ก็ทำเบจิต้าแล้วนะครับอยากจะรับชมตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกัน และผมนะครับจะไปหาข้อมูลมาแหละครับว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยแพ้ตัวละครไหนบ้างนะครับจะเป็นโกฮังทรังหรือใครก็ได้นะครับก็ลองมาแล้วกันเนาะแล้วก็คุณลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าชอบคลิปนี้เนี่ยชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดนะครับที่เบจิต้าเนี่ยไม่เคยสามารถชนะได้เลย ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เวลากดแจ้งเตือนนะครับให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหามากๆเลยนะแบบว่าไม่แจ้งเตือนคุณนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมา ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าปกติแล้วนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ผมจะลงคลิปตอนห้าโมงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับผมจะลงคลิปตอนแปดโมงนะครับแต่บางวันเนี่ยผมก็ลงคลิปเพิ่มไงเป็นสองคลิปสามคลิปนะครับก็มันจะได้แบบว่าไม่พลาดนะครับสำหรับความสนุกเหล่านี้นะครับหรือบางทีคุณอาจจะลืมก็ได้นะเอ้ยว่าวันนี้ห้าโมงแล้วต้องเปิด OverReview อาจจะลืมไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับมี figure โมเดลดราก้อนบอลขายหรือว่าไปพูดคุยหรืออัปเดตข่าวสารในนั้นได้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับใกล้ปีใหม่แล้วขอทุกคนนะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวโอเคขอบคุณครับ